พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภย่อมเกิดขึ้นแก่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ก็ได้ลาภขึ้นนะ เขาไม่ตระหนักชัด ไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่าลาภนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็แต่ว่าลาภนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา คือพอได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เช่นทวารตาได้รับอะไรที่ดีทวารหูที่รับอะไรที่ดีเนี่ยนะ หรืออะไรก็ได้ที่เรียกว่าคนนั้นได้ว่างั้นเถอะลาภะแปลว่าได้ ถ้าเสื่อมลาภแปลว่าเสียเนี่ยนะถ้าเกิดการได้อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ปุถุชนนี้จะไม่คิดว่าสิ่งที่ได้อันนั้นน่ะไม่เที่ยง เป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ไม่ได้เจริญอันนี้ไว้เลย พูดธรรมดาทั่วๆไปนะวันรับเงินเดือนนี่คิดไหมว่าเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็ใช้หมดแล้ว ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเนี่ยนะ หรือถ้าจะทานอาหารปั๊บก็เดี๋ยวก็ย่อยหมดแล้วเดี๋ยวก็หมดอีกแล้วเนี่ยนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ห่มผ้าปั๊บเดี๋ยวมันก็เก่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเนี่ยนะจับแว่นตาปุ๊บเดี๋ยวก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานะคือปุถุชนไม่ได้คิดแบบนี้หรอก คิดว่ายังไงโดยมากคิดว่าของเรา นั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราเนี่ยนะก็ปกติก็คิดแบบนี้นั่นแหละ ความเสื่อมลาภเกิดขึ้นเนี่ยนะ เขาก็ไม่ตระหนักชัดตามความเป็นจริงว่าความเสื่อมลาภเกิดขึ้นแล้วแก่เราก็แต่ว่าความเสื่อมลาภนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ถ้าเกิดความเสียหายอันไหนก็ไม่เคยคิดว่าเอ๊ะไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สรุปว่า ตอบได้เลยนะว่าปุถุชนไม่ได้ทำตีรณะปริญญาอะไรเลยเกี่ยวข้องกับอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแบบคนเข้าไปรอบรู้เนี่ยนะรอบรู้สิ่งนั้นพร้อมทั้งปัจจัยและไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เคยเอามาใคร่ครวญเนี่ยนะ ยศนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่ว่ายศนั้นอ่ะไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเนี่ยนะอย่างคล้ายๆกับว่าเนี่ยนะเรามาร่วมกันแล้วนะมีพวกกันเยอะนะมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็จากกันอีกแล้วเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็จากเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็จากแค่นี้แต่ว่าไอ้แค่นี้ถ้าไม่คิดแล้วมันมีความกระทบกระเทือนทางใจมาก แต่ถ้าคิดบ่อยๆไม่ได้มีความกระเทือนใจอะไรเลย ความเสื่อมยศเกิดขึ้นแล้วแก่เราก็แต่ว่าความเสื่อมยศนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นินทานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่ว่านินทานั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สรรเสริญเกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่ว่าสรรเสริญนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สุขนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราก็แต่ว่าสุขนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ทุกข์นี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราก็แต่ว่าทุกข์นั้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแต่ว่าปุถุชนไม่ได้ตระหนักแบบนี้เลยไม่ได้ไปตระหนักไม่ได้ไปอะไรเลย แม้ลาภก็ย่อมครอบงำจิตของเขาได้คือลาภเกิดขึ้นเนี่ยนะจิตก็ถูกครอบงำด้วยปกติอะไรเกิดโลภะใช่ไหม ถ้าเสื่อมลาภ โทสะก็ครอบงำจิตเกิดขึ้น พอยศเกิดขึ้นพวกมาก โลภะก็ครอบงำจิตพอจากเหงาหงอยอยู่คนเดียว โทสะก็ครอบงำจิตอีก ถ้านินทา โทสะก็เกิดถ้าสรรเสริญ ก็โลภะอีกได้รับความสุขก็โลภะพอทุกข์ก็โทสะอีกเพราะฉะนั้นเขาย่อม ยินดีลาภที่เกิดขึ้นแล้วย่อมยินร้ายในความเสื่อมลาภย่อมยินดียศที่เกิดขึ้นย่อมยินร้ายในความเสื่อมยศ ย่อมยินดีสรรเสริญที่เกิดขึ้นแล้วย่อมยินร้ายในนินทาย่อมยินดีในสุขที่เกิดขึ้นย่อมยินร้ายในทุกข์ ก็อย่างตอนนี้นะก็เห็นกันชัดนะเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นน่ะประกาศความเป็นปุถุชนอย่างสมบูรณ์แบบให้เห็นหมดเลยนะว่าพอเขาได้เขาก็ดีใจกันนะสมมติกีฬาชนะเนี่ยก็ดีใจกันเอ๊ะไปหมด พอระเบิดตู้มขึ้นมาก็ร้องไห้กันกรูเงี้ยนะมันก็อยู่กันอย่างเงี้ยดีใจเสียใจดีใจเสียใจอยู่เงี้ยก็สลับกันไป ทีนี้ผลมันเป็นยังไงล่ะเขาย่อมประกอบด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้ เท่ากับอะไรละถ้ายินดียินร้ายก็โลภะโทสะใช่ไหม โดยปฏิจจสมุปบาทอยู่ในกลุ่มไหนก็อยู่ในประเภทกรรมภพ ตัณหาอุปาทานภพนี่บริบูรณ์เพราะฉะนั้น เขาย่อม ไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเรากล่าวว่าไม่พ้นไปจากทุกข์